เชียร์ ฑิฆัมพร หวนสู่ลุคฮอต หล่อไม่หยุดกระชากใจสาว เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักเธอคนนี้เป็นอย่างดีสำหรับดารานักแสดงสาว เชียร์ ฑิฆัมพร ที่เปิดตัวมาด้วยลุคผมสั้นสุดเท่จนมีสาวๆกรี๊ดกร๊าดไม่น้อย เดบิวต์มาในบทแก้วเจ้าจอม สาวผมสั้นลุคเท่จากละครเบญจาคีตาความรักนั่นเอง อย่างล่าสุดวันที่ 8 เมษายน 2567 เชียร์ ฑิฆัมพรก็ออกมาโพสต์คลิปที่ทำเอาสาวๆหลายคนใจเต้นแรง เมื่อเจ้าตัวตัดสินใจตัดผมสั้นรับซัมเมอร์ หวนคืนสู่ลุคหล่อเท่อีกครั้ง พร้อมลงข้อความว่าซัมเมอร์นี้ขอเปลี่ยนลุคแบบไฟลุกหน่อยนะจ๊ะ หลังจากที่ได้โพสต์ภาพและข้อความดังกล่าวออกไป ต่างก็มีแฟนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิ เท่มากดีงามค่ะ หล่อจังล่ะ หล่อเลย จีบได้ไหมคะ ดีมากหล่อสุด อย่าเล่นกับใจเรา แวบแรกคือกอบไม้เลยค่ะ โอ้ยหล่อจังเลยค่ะ เป็นต้น ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสยามนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ